พี่ครับผมเป็นอยู่ผมรู้สึกมึนหัวร้อนหนาววูบวูบวาบแอบเครียดบ่อยและรู้สึกว่ามือสั่นตัวสั่นเวลาที่โดนแรงกดดันใจเต้นแรงเหมือน ทะลุออกมาหายใจแบบเหมือนคนจะขาดใจ กังวลมากเลย ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มรักษายังไงดี โรงบาลรัฐบาลผมไม่ค่อย ได้เรื่องเอกชนผมก็ไม่มีเงินอะไรโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแมนมาตอบให้จริงๆอ่ะถ้าเกิด เอาตามประสบการณ์ของแมนนะถ้าพี่ๆเนี่ย เป็นอันนี้คืออาการหนักมากแล้วถ้าไปรักษาตามโรงพยาบาลรัฐแบบ สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยประกันสังคมนะมันจะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะไม่ได้ว่าแอนตี้อะไรจริงๆนะ ไปลองดูได้เขาก็จะให้ยาอะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่ถ้าไปเอกชนเนี่ยโอ้โหหมดเยอะจริงๆบางคนแค่ตรวจเนี่ย หมดหลักหมื่นนะบางคนตรวจสามโรงพยาบาลหลายหมื่นนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาคือเอาจริงๆอันนี้แมนไม่ได้ยังไงนะพูดจากประสบการณ์นะครับก็คือเขาไม่ค่อยหายกันนะครับ เออแล้วเพื่อนๆจะไปจบทางก็คือที่ แผนกจิตเวชเขาจะให้ยาพวกยาคลายเครียดยากดประสาทยานอนหลับอะไรพวกเนี้ยยาแก้ใจสั่นตามอาการมากิน นะครับผลเสียของยาพวกนี้แมนเคยทำมาให้แล้ว มีผลข้างเคียงนะครับแล้ว กินไปนานๆมันติดด้วยถามว่าเริ่มรักษายังไง ถ้าง่ายสุดนะแมนว่าลองดูศึกษาในช่องแมนนะครับแมนพูดไว้แบบละเอียดเยอะมากและลิงก์หน้าโปรไฟล์เนี่ยมันมีคนที่หายเยอะมากลองเข้าไปดูนะครับถ้าส่วนตัวสั้นๆนะแมนบอกเลยว่าแมนแนะนำให้เพื่อนใช้เป็น สมุนไพรธรรมชาติในการปรับ ปรับเคมีในสมองให้กลับมาสมดุลเนี่ยมันคือต้นเหตุของโรคนี้พอมันสมดุลใช่ไหมอาการผิดแปลกต่างๆมันจะกลับเป็นปกติหมดเลยเหมือนกับตอนที่เรายังไม่เป็นโรคนี้ครับ โอเคไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าเออเพื่อนๆที่เป็นอยู่นะครับ งงนะครับหรือว่าไม่รู้เข้าไปดูอะไรตรงไหนเนี่ยทักหาแมนได้นะครับแต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมแชร์ให้กับผู้ป่วยท่านอื่นได้เข้ามาฟังด้วยนะ นะครับ